สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูการปลูกข้าวโพด โดยใช้เทปน้ำหยดนะครับ ก็ควรระวัง ในขณะที่ข้าวโพดต้นยังเล็กอยู่ เราสามารถที่จะใช้เทปน้ำหยดนี้ขยับไปชิดโคนต้นได้นะครับ แต่ถ้าต้นก็โตแล้ว ตัวโตแล้วเขามีข้ออย่างนี้ รากใหม่เขาจะแทงมาจากตรงข้อนี้นะครับ เขาจะแทงลงดินเพื่อช่วยหาอาหาร แล้วถ้าเราเผลอไม่ระวังไม่มาตรวจสอบดูนะครับ บางครั้ง เทปน้ำหยดตัวนี้ซึ่งเราไม่ได้ขยับออกก็รากเขาก็จะแทงมาคล่อม ในขณะที่เขาแทงมาคล่อม บางส่วนปลายรากนี้เขาจะกดเข้าไปในเทปน้ำหยดนี้นะครับ แล้วก็มันจะบีบอัด ซึ่งว่าเราขยับไม่ได้เลยนะครับ ขยับซ้ายขยับขวาไม่ได้ เพราะใกล้จะอัดแน่น คล้ายๆกับเชือกมัด แล้วก็รากข้าวโพดตัวนี้นะ เวลาเขาแก่เขาโตเต็มที่เขาจะเหนียวมาก เหนียวคล้ายๆเชือก เราต้องขยับออกจากโคนต้นนะครับ ในขณะที่ข้าวโพดเขาเริ่มโต ต้องขยับออกนะครับ นี้ขนาดผมมาตรวจสอบประจำก็ยังหลงหูหลงตาไปบางส่วน ก็ลากเข้ามาแทงมาแหย่มาอัดตรงเทปน้ำหยดตัวนี้ ทำให้การไหลที่ปลายสายนั้นไม่สะดวก ต้องมาตรวจสอบบ่อยๆนะครับ วันนี้มาเจอพอดีก็เลยว่าได้โอกาสมากำจัดหญ้ารอบๆโคนต้น รอบโคนต้นเลยมาเจอ มาเจอก็ได้รีบขยับออกไม่งั้น จะทำให้น้ำไหลไม่สะดวก จากต้นสายไปถึงปลายสาย ช่วงนี้ดีนะครับ เมื่อคืนฝนตกแล้วดินชื้น ซึ่งการกำจัดหญ้านี้ค่อนข้างจะง่ายเนี่ยเพราะใช้วิธีถอน ถอนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็หมดเอง เนี่ยครับ ผมปลูก หัวไชเท้า แซม ผมจะไม่ปลูกข้าวโพดเดี่ยวๆนะครับ เพราะว่าจะได้ประโยชน์หลายอย่าง ช่วงนี้ก็ถอนหัวไชเท้าส่งตลาดไปเรื่อยๆ เพราะหัวไชเท้ามันจะเก็บก่อนข้าวโพดนะครับ แต่ที่ข้าวโพดก็เริ่มออกฝักแล้วล่ะ ครับ เริ่มออกฝัก เริ่มแต่ใช้เวลาอีกประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะได้เก็บนะครับ ครับ ครับ ต้องคอยระวังตรวจสอบอยู่บ่อยๆนะครับ นี่นะครับ ต้องคอย ดึงรากนี้ออกแล้วก็ขยับ ออกให้ห่างต้นหน่อยนะครับ โอเคส่วนนี้ไม่เป็นไร เอาละครับมาเจออีกต้นแล้วเห็นไหมครับ ครับ ไอ้รากอันนี้ เข้ามาคล่อมนะครับ เขาคล่อม ส่วนรากนี้ นะครับ รากนี้นะครับ นะครับ นี่ เขาจะมากดทับ นะครับเขาจะมากดทับ สามารถกดจนท่อแบนบางทีก็บางครั้งก็ทำให้ท่อบี้ น้ำไม่สามารถไหลผ่านไปได้นะครับ ต้องคอยขยับออก ครับในขณะที่รากยังอ่อนอยู่เราขยับออกง่าย โอเคขยับให้พ้นรัศมีของราก ต่อไปก็ระวังรากจาก ข้อบนนี้นี้อีกครั้งนะครับ จะมีข้อบนนี้ ข้อล่าง ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาเรื่อยๆต้องระวังต้องตรวจสอบทุกเช้านะครับ อืม อีกนี้อีกแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รากนี้เห็นครับนี่ รากนี้เห็นครับนี่ กำลังจะกดไปที่ เทปน้ำหยดพอดีนะครับ ต้องค่อยขยับออกให้ห่าง ครับ